แน่นอนนะครับว่าหนังสือเดดโนตเนี่ยจะมีพลังให้คนทําตามที่ถูกเขียนในโนตแล้วก็ตายแต่คนใช้อย่างยังอมิไลก็มีพลังในการควบคุมคนที่ถือว่าสุดยอดโดยไม่ต้องพึ่งพลังของหนังสือเช่นเดียวกันคือจะบอกว่าความสามารถในการพูดการเข้าถึงจิตใจของมนุษย์การโน้มน้าวใจของไลเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับพวกนักจิตวิทยาใช้กันเลยดีเดียวในอนิเมะหรือมังงะเรื่องเดดโนตที่เราเคยดูกันนั้นเราจะเห็นยังอมิไลเป็นคนที่เข้าใกล้สู่คําว่าพระเจ้าแห่งโลกใหม่ในตอนที่สู้กับแอลคู่ปรับตัวชะกกาดพี่แสงของเรา ก็ใช้วิธีที่ดูเสี่ยงมากๆอย่างการทิ้งเดทโนตแล้วก็ให้โยมาทูตลบล้างความทรงจําของตัวเองจนสุดท้ายก็ฆ่าแอลได้โดยหลอกใช้กระทั่งโยมาทูตอย่างเ็มและสุดท้ายก็สู้กับผู้สืบทอดแอลอย่างเนียและเมนโลซึ่งถ้าเกิดไม่ได้สกิลโคตรมนุษย์ของเจวานนี่ที่ก๊อปปี้เดทโนตจนเนียนอย่างไร้รอยต่อแล้วละก็ไลก็คงชนะอย่างสมบูรณ์แบบแต่อย่างไรก็ตามต่อให้ไม่มีเดทโนตเนี่ยความสามารถของไลก็ถือว่าสุดยอดอย่างหาจับตัวยากมากเพราะ ang, เฮียแสงก็เป็นคนที่หัวดีเรียนเก่งสอบเข้ามาหาหลัยได้อันดับก ก็ยอดเยี่ยมมากตอนที่เรียนมไปไลก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเล่นเทนนิสที่ยอดเยี่ยมที่สุดของญี่ปุ่นแถมพอจบมหาลัยก็ได้เข้าทํางานรับราชการในกรมตํารวจแห่งชาติถือว่าเส้นทางชีวิตของไลอย,อยู่ในระดับสุดตีนมากเลยทีเดียวที่ญี่ปุ่นจะมีสํานวนประมาณว่าพระเจ้าจะไม่ให้พรสวรคร์กับคนคนหนึ่งมากกว่าหนึ่งอย่างแต่สําหรับไลที่ทั้งหล่อและเก่งเนี่ยพระเจ้าคงจะมอบให้หลายอย่างเลยละ่ะโอเคเพราะงั้นเราลองมาไล่ดูกันดีกว่าว่ามีอะไรของยังมีไลบ้างที่ทําให้เขา่สามารถโน้มน้าวจิตใจหรือควบคุมมผู้้้คนนไไดดไดโโยย่่่ตอองงงึเา เลยก็คือเพราะไลท์อะ่ะหล่อและฉลาดต้นแบบของยังอามิไลนั้นเอามาจากยามาชิตะโทโมฮิสะหรือที่เราเรียกกันว่ายามาพีดาราหนุ่มชื่อดังที่สาวๆส,สายเจจะต้องรู้จักแน่นอนเพราะงั้นก็เลยทําให้พี่แสงเนี่ยโคตรของโคตรหลอ่อไลท์เป็นที่ป๊อปบูล่จากสาวตั้งแต่เรียนมอไปตอนเข้ามหาลัยก็มีทั้งไอดอลสุดน่ารักอย่างอามาเนะมิสะตอนที่ทํางานก็ได้ผู้ประกาศข่าวสดสวยอย่างทากาดะคิโยมิมาพัวพันด้วยสกิลการพูดที่ยอดเยี่ยมบวกกับหน้าตา<ๆ>ก็เลยทําให้เหล่าสาวๆหลงเชื่อเขา,าอย่างไลทข้อสงสัยถึงแม้้เรราาจะูว่ ใส่หน้าก,กากเพื่อซ่อนนิสัยสที่น่ากลัวไว้ข้างในก็เถอะแถมมีอยู่ตอนหนึ่งที่ไลท์พูดกับลุกว่าตัวฉันเนี่ยก็ป๊อปปูล่าจะผู้หญิงเหมือนกันนะแสดงว่าไลท์ก็รู้ตัวเองว่าหล่อมากก็เลยเข็งใส่ได้กระทั่งโยมมาทูดแล้วเรื่องที่ไลท์หน้าตาดีหล่อเนี่ยทำให้เขาสามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้นี่ไม่ใช่เรื่องหล่อเล่นนะนักจิตวิทยาชาวอเมริกันที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดทอร์นได้ได้บัญญัติคําขึ้นมาคํานึงก็คือคําว่าฮาร์โลเอฟเฟกต์หรือแปลไทยก็คืออคติทางความคมาาาาาคมิิิดดดดเเเเปปป็นนนนนสสสสส่่่่่งงงททททีีีีีมมุุษยย์์์รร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 ้้้าาาาาาาขึจจกกกกกกะะะบบบบณณไัััใใๆวห ตอบสนองกับสิ่งนั้นในทางที่ดีเสมออย่างเช่นเราเห็นคนคนนึงหน้าตาดูโหดเราก็มักจะคิดไปว่าเขาเป็นโจรเราเห็นคนหน้าตาหล่อสวยเราก็มักจะคิดว่าเขาเป็นคนดีเชื่อถือได้เพราะความหล่อสวยของคนคนนั้นจะบดบังลักษณะด้อยอื่นๆที่เราเห็นมาทั้งหมดแน่นอนว่าไลท์นี่หล่อและฉลาดมากจึงทาให้อมมนะมิสะทากดะขิโยมิให้ความร่วมมือไลท์อย่างเต็มที่อันนี้ไม่ได้บุร่นะแต่ลองนึกภาพถ้าเกิดไลท์มีหน้าตาเหมือนเดเมกาวะฮิโตชิมิสะหรือทากดะคงไม่ให้ความร่วมมือหรืออาจจะให้น้นนนออยแ่่ๆีหหละรมาาติิทงคควดื คำจะเรียกว่าหลุมพลางทางความคิดของมนุษย์ที่มักจะคิดว่าคนหน้าตาดีาเป็นคนดีมาอย่างที่2ก็คือทักษะการเล่าเรื่องการเข้าสังคมของไรถือว่าโคตรดีเราจะเห็นอยู่หลายครั้งเลยที่ไรใช้วิธีการพูดเพื่อให้คนสนทนาเชื่อถือและคล้อยตามได้โดยตอนที่ชัดสุดเลยก็คือช่วงแรกของเดทโนดที่ไรใช้สกิลการพูดของตัวเองกับนาโอมิมิโซระคู่มั่นของเลเพนเบอร์เจ้าหน้าที่ FBI ทีไลที่ไเพิ่งฆ่าไปเหตุการณ์มันจะประมาณว่านาโอมิแแค้นที่คู่มั่นตัวเองถูกฆ่าก็เลยตั้งใจตามล่าคิระด้วยตัววเเเเอองงแล้บ้บิก็ไปจจา ก็เลยทําให้มีการพูดคุยกันแต่ด้วยความที่เธอต้องการตามล่าคิระแล้วก็เป็น FBI เก่านาโอมิก็เลยใช้ชื่อปลอมเพื่อปกปิดตัวเองทำให้ไลท์เขียนชื่อเธอลงไปในเดสโนตตอนแรกไม่ได้ผลไลท์มีเวลาไม่กี่นาทีเพื่อจะเอาชื่อจริงของเธอเขาก็ได้ใช้สกิลการพูดของตัวเองก็คือตอแหลนั่นแหละว่าเออผมเนี่ยแหละเป็นอีกคนที่ตามล่าคิระแล้วก็ชวนเธอมาร่วมมือด้วยกันเถอะ จนนายอมิยอมบอกชื่อจริงก็เลยทําให้รู้ว่าสกิลการพูดโน้มน้าวจิตใจของยังอมิไล์เนี่ยสูงม,มากๆอ้างอิงจากหนังสือ r e i n f o r c e m e n t How to Get People to Help You ของคุณเฮดี้แกรน์นักจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียเธอเคยบอกเอาไว้ว่าสมองของมนุษย์เหล่านั้นเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาให้เราใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นโดยธรรมชาติและการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้คนก็เป็นปัจจัยสําคัญของตัวตนมนุษย์เพราะงั้นมันก็จะมีอยู่คําพูดหนึ่งที่ใช้ได้ผลบ่อยๆเลยในการชักจูงหรือเชิญชวนคน ด้วยกันเถอะหรือมาจุดๆ,ๆด้วยกันเถอะภาษาอังกฤษเขาว่าใช้คําว่า together ภาษาญี่ปุ่นก็คือทําไมนะหรอเพราะมนุษย์เราเนี่ยมักจะอยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหรือสังคมโดยสัญชตาตญาณอยู่แล้วแน่นอนว่าตอนที่คุยกับนาโอมิอ่ะไลท์ก็ใช้คําพูดและความรู้สึกที่ประมาณว่านี่พวกเรามาช่วยจับคิระด้วยกันเถอะแถมยังใช้หลายๆคําพูดที่ทําให้นาโอมิเชื่อใจได้ว่าเขาเป็นคนของกอง,กองสอบสวนทั้งที่เจอกันครั้งแรกหรืออย่างตอนหลังๆที่ไลท์ไปเจอคิโยมิทากดะอดีตคนรักตอนมหาวิทยาลัยไ,ไลค์ มาเป็นส่วนหนึ่งของแผนด้วยคําพูดที่ว่าออขอบใจนะเราอะมาช่วยกันสร้างโลกที่มีแต่คนที่จิตใจดีด้วยกันเถอะจะสังเกตนะฮะว่าทั้งหมดมีคําพูดว่าด้วยกันเถอะเกือบหมดเลยมันก็เลยทําให้ไลน์ได้รับความร่วมมือจากคนอื่นได้ง่ายขึ้นและนอกจากคําพูดตะกี้แล้ว่เรื่องต่อมาปัจจัยที่จะโน้มน้าวใจคนได้ง่ายอีกอย่างก็คือคนที่เราจะชวนยก็ควรจะมีจุดมุ่งหมายเดียวกับเราหรืออาจจะรวมไปถึงมีศัตรูคนเดียวกันอีกด้วยการหาพรรคพวกที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกับเราเต่อให้เราไม่รู้จักกันเลยแต่ก็จะทําาาให้้เรรไดรับควม เหลือจากคนคนนั้นได้ง่ายมากขึ้นไลท์เคยพูดกับคนอื่นในกองสอบสวนว่าทากดาขี้โยมีเป็นคนที่บูชาคิระตัวยงตั้งแต่สมัยคบกันที่มหาลายัยก็แปลว่าทากดาเธอมีเป้าหมายเช่นเดียวกับคิระจึงทําให้ไลท์ได้รับความช่วยเหลือจากทากดาได้ง่ายขึ้นคนต่อมามิคามิเทรุที่ชาบูบูชาคิระดั่งพระเจ้าและเกลียดคนชั่วอันนี้ก็ใช้งานง่ายแบบไม่ต้องสืบเลยเพราะมีเป้าหมายเดียวกับไลท์หรืออย่างตอนนาโอมิมิโซระเนี่ยไลท์ชักชวนเธอให้มาไล่จับคิระด้วยกันมันก็หมายคคคววววาวาาามม่่่เเเธออกกกกััับขีีีตูนูนนนดยจึงททํให้ถชช จะช่วยเหลือเราได้ง่ายขึ้นและไม่ใช่แค่นั้นนะฮะการทําให้คนอื่นรู้สึกว่าเขามีประโยชน์ก็เป็นเรื่องที่สําคัญมากคือแบบถ้าเกิดเราให้คนอื่นทํางานแล้วพอเขารู้สึกว่าเฮ้ยดีวะ่ะได้ผลดีมีประโยชน์อะไรแบบนี้นก็จะยิ่งทําให้เขาอยากอยู่ช่วยเรานานยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะคุณเคยไปขอให้คนคนหนึ่งช่วยเหลือเช่นอาจจะติวหนังสือให้หรือคุณอาจจะเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็ให้คนในทีมช่วยงานให้พอเสร็จงานแล้วคุณอาจจะมอบของขอบคุณให้เขาหรืออาจจะเป็นโน้ตขอบคุณเล็กๆมันก็จะช่วยให้คนคนนั้น ได้ประโยชน์จากการช่วยเหลือคุณเฮนด้แกลน์ก็ยังเคยบอกเลยว่าเวลาเราอยากจะขอความช่วยเหลือใครสักคนเนี่ยเราควรจะบอกเขาเลยว่าเราจะให้เขาช่วยอะไรและผลที่ตามมาจะคืออะไรสําหรับยังามิไ like ลแล้วอ่ะเป้าหมายของเขาก็คือการสร้างโลกที่ไม่มีคนเลวและมีแต่คนดีอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทั้งทคกดะรวมถึงมิคาเทลรุก็อยากจะอยู่ในโลกแบบนั้นและเขาก็รู้สึกว่าพวกเขาอ่ะมีประโยชน์ให้ยางามิไลจึงทาให้ทั้งสองคนช่วยเหลือยังามิไ like ลอย่างยาวนานและไม่มีข้อสงสัยเลยแล้วก็ไลท์เนี่ยก็ยังมีวิธีพูดอีกอย่างหนึ่งที่โน้้มาจจิตใผูไดดี มากก็คือพูดให้คนคนนั้นอะ่ะเขารู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเองแน่นอนฮะว่ามนุษย์เราทุกคนนั้นอะ่ะจะมีเซลล์เอสทีมหรือก็คือการให้คุณค่าตัวเองยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่ให้คุณค่าตัวเองสูงมากเนี่ยเขาก็จะยิ่งปกป้องความรู้สึกตัวเองด้วยการทําให้ตัวเองเสียเปรียบหรือภาษาอังกฤษเขาจะใช้คําว่าเซลล์แฮนดิแคปปิ้งยกตัวอย่างแบบให้เห็นภาพชัดสุดเลยคิดว่าทุกคนต้องเคยเจอแน่นอนก็คือเวลามีสอบเนี่ยเรามักจะเห็นเด็กที่เรียนเก่งๆพูดในวิชาที่ยากๆว่าโอ๊ยสอบวันนีี้้้ยยตตตกกกกแแแนนนนนน่่่่อออ่่เเเลลลวะะะททําาาาาไไไไมมมมดดดออออออรรรงพพพผสสบัั็็หืคูู ต้องสร้างสถานการณ์ว่าตัวเองอ่ะทำไม่ได้เพื่อที่เวลาคะแนนออกมาแย่จริงๆอ่ะเขาจะได้มารู้สึกผิดหวังมากเกินไปคุณเฮดิกเลน์อีกแล้วได้บอกไว้ว่าการเข้าใจคนอื่นรวมถึงทําให้คนอื่นอ่ะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าก็เป็นเรื่องที่สําคัญถ้าเกิดเราอยากจะขอให้เขาช่วยเหลือมีตอนที่ไลท์พยายามชักจูงให้ทากกะดามารวมมือไลท์ก็บอกทากาะว่าเธอเนะ่ยเป็นผู้หญิงที่คนทั้งโลกจับตามองนะทากกะดาก็บอกว่าฉันนะ่ะรู้สึกว่ามิสามิสซาอยู่ข้างไลท์ตลอดเลยก็คือประมาณว่าทากกระาก็แอบ,บอิจฉามิสานั ไม่ฉลาดพอที่จะมาเป็นคู่หูของฉันแล้วตอนที่ไลท์เฉลย ER กับทักกะดาแล้วว่าเขาเป็นคีระไลท์ก็บอกกับเจ้าหล่อนว่าทักกะเธอเป็นคนที่ฉลาดมากฉันจะให้เธอมาเป็นเทพีของคีระหรืออย่างอีกตอนหนึ่งที่ไลท์พูดกับนาโอมิมิโซระว่าเราจําเป็นต้องมีคนแบบคุณในทีมนะครับคือนอกจากข้อมูลของคุณจะสุดยอดอยู่แล้วอ่ะคุณยังเคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ FBI ก็แปลว่าเจ๋งกว่าพวกเจ้าหน้าที่สืบสวนปัจจุบันซะอีกแถมยิ่งเป็นคนที่แอลเคยเชื่อถือด้วยโอ้นี่ว่าถือว่าสากะ <S <S あなたのような人が必要なんです。 ทําให้สรุปได้ว่าไลท์ะจะพูดเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าไม่ใช่ใครก็ทําได้นะแต่ต้องเป็นเขาคนนั้นเท่านั้นหมายถึงคนที่ถูกชักจูงเท่านั้นที่ทําได้ซึ่งลักษณะแบบนี้แหละคนที่ถูกโน้มน้าวจะอยากช่วยเหลือเราได้ง่ายมากขึ้นโอเคครับก็ครบแล้วสําหรับวิธีโน้มน้าวจิตใจของยังอมิไลท์สุดหล่อคนเก่งคนดีโอ้ดีมากเลยจากเรื่องเดดโนดเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะลองใช้วิธีของยังมิไลท์เพื่อชักจูงคนที่กําลังดูคลิปนี้ให้กดไลค์และเมนคลิปนี้ดูนะฮะอ๋อเรื่องการใช้ควววาาาามมมหหหลลล่่ออเเเเข้เ้้้มม้ชยยนนนีผไไดดดปปิิระะงัจกกก๊กสแ็ เพลงบิวละกัน <c oughs> สวัสดีครับทุกท่านที่กําลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มากดไลค์และคอมเมนต์คลิปนี้ครับคุณอาจจะสงสัยว่าทําไมเพราะคุณอาจจะคิดว่าไม่ใช่คุณก็คงมีคนอื่นกดไลค์และคอมเมนต์ให้อยู่ดีแต่พอพวกคุณคือคนสําคัญครับไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ดูคลิปนี้แต่มีเพียงคุณเท่านั้นที่จะดูถึงตรงนี้และสามารถกดไลค์กับพิมพ์คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้ครับเรามาช่วยกันเถอะครับมาช่วยกันทําให้ช่องเนะี้ยมีคนติดตามเยอะๆแล้วผมก็จะได้รวยเอ้ยทุกคนก็จะได้มีโอกาสได้ดูคลิปของ เพราะจะได้ดูคลิปของช่องผมก่อนใครเท่านี้แหละครับขอบพระคุณมากๆครับ